สวัสดีค่ะทุกคน แป๊บนึงนะแชร์ก่อนแป๊บนึง วันนี้นะคะกี้จะพามาดูนะคะละก่อนที่จะตัดกรามวีไลน์นะคะตัดโหนกแก้มแล้วก็โหนกคิ้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาพบกับน้องจีด้านะคะใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมคะตอนนี้เตรียมตัวจะผ่าตัดแล้ว
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะคะ
ให้ไอวีให้น้ำเกลือแล้ว หิวข้าว
เมื่อเช้าโพสต์ด้วยใช่ไหมบอกว่าไอ้นี่อะไรนะNPO แล้วเนาะ ทำไมหนูรู้ศัพท์ทางการแพทย์คะหนูทำงานเกี่ยวกับอะไร
หนูเป็นนางแบบค่ะ
อ่ะ
ตัดเยอะมากเลยแม่เนี่ย
ตัดเยอะมากเลยนะคะคุณหมอว่าไงบ้างคุยปรึกษาคุณหมอแล้ว
คุยแล้วหมอบอกว่าแบบตัดแล้วก็จะยุบเยอะแบบจิ้มลิ้มเลยอ่ะ
จิ้มลิ้มเลยใช่ไหม
กระดูกหน้าใหญ่มากอ่ะ
อ๋อคุณหมอว่าจะดึงตรงนี้ขึ้นให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ กระดูกใหญ่เป็นคนแบบกระดูกใหญ่มากอะหมอบอก
อ่ะ เริ่มแรกก่อนทำไมถึงตัดสินใจมาทำกับคุณหมอกีชาติคะ
ก็ดูรีวิวค่ะแล้วก็ดูติดตามพิกกี้มาเกือบ2
ค่ะ
ปีแล้วอะค่ะ
ติดตามพี่กี้เกือบ2 ปีแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็ดูรีวิวแล้วก็ดูการแคร์ของพิกกี้ว่าเอ้ยน่าโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ แล้วเห็นพัฒนาการของพี่ด้วยป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือ ต้องบอกเลยว่ากี้เป็นคนที่ถ่ายให้ดูตั้งแต่ตอนบวมเลยใช่ไหมบางคนนะเขาจะถ่ายให้ดูตอนที่สวยอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
คือกี้อยากให้ทุกคนรู้ไงว่าเวลามาทำอ่ะมันต้องบวมก่อนนะ คือทุกคนที่จะมาทำอ่ะคุณต้องรับให้ได้เกี่ยวกับว่า ตอนก่อนมาทำมันจะต้องบวมมากเนอะ
ใช่ใช่
คือกี้อ่ะหน้าบวมแบบจะแตกแล้วอ่ะแต่กี้ก็ถ่ายทุกคนดูเพราะว่าอยากให้เห็นว่าเฮ้ยเวลาหน้าเราก่อนที่จะทำหลังทำอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะสวยมันต้องบวมก่อน กอหนกคิ้วเท่าไหร่คะ 75,000 ค่ะราคาขึ้นจาก 65,000 นะคะปีที่แล้วเดือน เดือนมิถุนายังอยู่ราคา 65,000 แต่ตอนนี้เป็น 75,000 แล้วค่ะ
รีบมาทำนะเดี๋ยวปีหน้าอาจจะขึ้นอีก
อ่าฮะ ปีหน้าจะขึ้นอีกเนาะ
ใช่
ก็คือจะให้ดูเลยว่าอย่างของกี้อ่ะก็เปลี่ยนจริงไม่ว่าจะเป็นโหนกคิ้วนะคะโหนกแก้มโหนกแก้มให้ดู ยุบหมดเลยนะคะจากตอนแรกเป็นคนที่โหนกแก้มใหญ่มากแล้วก็ จมูกนะคะจมูกก็ใหญ่เหมือนกันอันนี้คือทำกับคุณหมอกิชาติ2รอบรอบ2ให้คุณหมอเหลาตรงนี้ออกให้นะคะนี่ เห็นปะ จมูกก็เลยจะดูเล็กลงคุณหมอกิชาติก็จะทำแบบโอเพนแล้วก็ตัดกระดูกออกให้ด้วยนะคะด้านข้างนะคะ นี่ แล้วก็กรามวีไลน์ค่ะ ตอนนั้นเราเจอกันที่คลินิกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่พี่กี้ยังทำมาจากที่อื่นอ่ะแต่ก็ดูแต่ก็
ตอนนั้นยังไม่แก้เนาะ
ดูมาหลายที่ใช่ก็ดูมาหลายที่ว่าที่ไหนโอเคสุด
ตอนนั้นก็เข้ามาทักพี่กี้เนี่ยเนอะว่า
ตัดเยอะ ใช่ใช่
จำได้ใช่ไหม
ตอนนั้นพี่กี้ยังไม่ได้ทำกับหมออีชาติรอบสอง
อ่าฮะ ตอนนั้นยังไม่ทำกับหมอกีชาตินะคะเคสนี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะก็บวกกันเอาเองนะคะก็มีโหนกคิ้ว 75,000 นะคะแล้วก็มี ตัดกราม 85,000 เอ้ยโหนกแก้ม 98,000 นะคะแล้วก็ตัดกราม 85,000 ยาวถึงวีไลน์เลยก็อีก 75,000 นะคะ อ่าฮะ เราคาดหวังกับการผ่าตัดในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
คาดหวังก็คืออยาก ให้สวยละมุนแบบหน้าไม่เป็นกระดูกก็คือโอเคแล้วรับได้
อ่าฮะ เพราะว่า
หน้ากระดูกมันทำให้ดูแก่อะค่ะ
พี่กี้เห็นโพสทุกวันเลยว่า <laughs> ตื่นมาก็สวยเลยใช่ไหม
ใช่ คือแบบอย่าสลบไปเหมือนที่ทำข้างล่างตื่น
อ่าฮะ
คือรู้สึกตัวเข้าไปห้องผ่าตัดออกมาคือรู้สึกที่เตียงแล้ว
อ
อืมก็อืยากได้แบบนั้นเลย
ม
ตอนที่แบ่งเพศข้างล่าง
อ่าฮะ
อืม
ก็คือ ตอนนั้นได้บล็อกหลังไหม
ใส่ท่อ
ได้บอกหมายถึงว่าเขาให้งอตัวเป็นกุ้งแล้วก็บล็อกหลังไหมไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ เขาให้ลงแล้วก็สลบไปเลย
อืม ก็คือที่นี่ก็เหมือนกัน ก็คือดมแล้วก็สลบไปเลยแล้วก็ มารู้ตัวอีกทีตอนหน้าห้องผ่าตัดพอรู้สึกตัวเขาก็จะเข็นขึ้นมาข้างบนนะคะ
ใช่
อ่าฮะได้เห็นห้องผ่าตัดเอ้ยได้เข้าไปดูหน้าห้องผ่าตัดที่นี่แล้วใช่ไหม
ได้ดูแล้วดูระบบโรงพยาบาลสะอาดมากเลยค่ะ
สะอาดไหมคะ
ใช่สะอาดมาก
อ่าฮะ
เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากคุณหมอดีมากเลยค่ะคุณหมออธิบายดีมาก
แล้ววันนี้ได้คุยกับคุณหมอนานไหมคะ
นานมากเพราะว่าเคสคือนานอ่ะเพราะว่าคุณหมอมารอแล้วคุณหมอมารอคนไข้แล้ว
อืม
<laughs> คือนานมากอ่ะ
อ่าฮะ ต้องบอกว่าเราเป็นเคสที่เคยฉีดมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออมีฉีดอะไรบ้าง
ฉีดนี่
หน้าผาก
นี่
แก้มใช่ไหม สองอย่างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่คางจำไม่ได้แล้วว่า
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็จมูกน้องค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยใช่ไหมอันนี้คือจมูกออริจิเลยเนาะ
ใช่ใช่ฮัมมันใหญ่ ฮัมใหญ่มากหมอบอกว่าฮัมใหญ่มากเลย
ก็คือ ตอนที่จะมาทำเนี้ยน้องก็ต้องตัดทำออกนะคะแล้วก็เนี่ยทำตรงเนี้ยตัดกระดูกออกหมดเลยเหมือนของกี้อะเมื่อก่อนใครที่เคยติดตามจะเห็นว่าจมูกกี้อะตรงเนี้ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นอย่างเงี้ยขึ้นมาเลยเป็นฮัมขึ้นมานะคะตอนนี้ก็เล็กลงแล้วกี้ทำหน้ากับคุณหมอกีชาตอน ถ้าเป็นเดือนธันวาก็ครบ1 ปีพอดีนะคะ ตอนนี้น่าจะ
อืม 9 เดือน11 เดือน11
11 เดือนแล้วก็เดือนหน้าก็จะครบ1 ปีพอดี เห็นพัฒนาการพี่กี้เรามั่นใจขึ้นนะ
มั่นใจมากอยากสวยแบบพิกกี้
ว่า เมาส์ก็คือ ทำที่เนี่ยกี้จะบอกตามตรงเลยว่า ตอนแรกๆอ่ะมันอาจจะบวมแล้วก็ยังไม่สวยมากอย่างเช่นแบบมีหน้าห้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อยๆเข้าที่แล้วก็สวยขึ้นอย่างของกี้อ่ะ มันก็มีนิดนึงเพราะว่าหน้ากี้ก็มีห้อยอยู่แล้วมันก็ดีขึ้นนะคะเนี่ยเห็นปะมันจะมีนิดนึง เนี่ยนิดนึง แต่เข้าใจป้าด้วยหลักการอะ คือโหนกแก้มเราก็ใหญ่มาก กรามเราก็ใหญ่มากเนื้อมันก็ต้องเหลือบ้างเป็นธรรมดา
แล้วหมอก็ จะดึงให้ด้วย
อะไรนะคะใช่หมออย่างเคสเนี้ยหมอก็จะดึงขึ้นให้ด้วยเปิดแผลตรงนี้หมอก็จะดึงขึ้นนะคะ
หมอเขาก็ ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าฮะ
ลองดูแบบนี้เนี่ยเกี่ยวว่าเดี๋ยว แต่ว่าเนี่ยดึง
นี่อันนี้ก็จะเป็นแผลนะคะที่คุณหมอวาดให้เนี่ยอย่างของกี้ก็ให้ดูทุกคลิปเลยว่า เนี่ยมันก็จะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันเล็กมาก เนี่ยเห็นเป็นขีดๆมาทุกคน เนี่ยค่ะก็คือ เทคนิคเนี้ย ผมร่วงน้อยมากจริงๆ
อืม
เพราะว่ากี้ไปเห็นของที่อื่นมาเยอะหนูเคยเห็นของที่อื่นมาที่แบบว่าผมมันหลุดหายไปเลยอะเนาะอ่ะแล้วดูของพี่กี้สิ
อ่า
อ่ะลองแหวก
อืมไม่มี นิดเดียวเองอ่ะ
อ่ะอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่
นี่กล้าเท้าแหวกให้ดูเลยนะคะว่ามันเนียนมากจนแทบแบบมองไม่เห็นเลย <laughs> แล้วมากกี้ก็เป็นผีบ้าตอนนี้ อ่าฮะโอเค ก็เดี๋ยวรอดูหน้าน้องนะคะว่าหลังทำเป็นยังไงบ้างนะคะ น้องจีด้านะคะ ตอนแรกอ่านเฟซนางอะไรวะ จีดาเจ้าอาวาสจริงๆแล้ว
นามสกุล
จริงๆแล้วนางนามสกุลเลิศอาวาสนะคะบอกอีกทีหนึ่งก็จะมี ของน้องก็จะมีกอหนกคิ้วนะคะ 75,000 แล้วก็มี ตัดโหนกแก้มนะคะ ตัดโหนกแก้มตรงถ้าเปิดแผลข้างบนหัวจะตัดออกได้เยอะมากกว่านะคะ แล้วก็มีตัดกรามยาวมาถึงวีไลน์ ได้เห็นของเคสวันนี้ที่มา follow แล้วเป็นไงบ้าง
เห็นสวยมากเลยอ่ะเนี่ย
สวยขึ้นไหมคะ
ใช่ใช่สวยขึ้นมากเลย
อ่ะอันนี้เป็นก่อนทำนะคะ นี่ อ่ะ
อืม
ให้ดูอีกรูปหนึ่งเนี่ยเห็นป้าหน้าเปลี่ยนมากนะคะ
นี่
ที่เห็นชัดๆเลยคือจมูกเลยเนาะ
ใช่จมูกเปลี่ยนมากจมูกอันนี้แบนมากเลย
อันนี้คือเขาทำมาแล้ว3 รอบด้วยนะ
โอ้
อ่าฮะ
จมูกเปลี่ยนมากเลยอ่ะ
พูดถึงห้องพักที่นี่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะสะอาดแล้วก็แบบสงบมากเพราะคนไข้พลังผ่าตัดต้องแบบสงบอะไม่ใช่แบบวุ่นวายอยากนอนอ่ะ
อ่าฮะ เพราะว่าเท่าที่ดูทุกเคสเลยอะส่วนมากจะอยากนอนใช่ไหม่
ใช อยากนอน ไม่สงบ
เพราะว่าหน้าเราแบบว่ามันจะมีความแบบตึงๆนิดนึงเราก็แบบหงุดหงิดเนาะถ้าใครมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะโดนวีนได้ เพราะว่าอย่างของกี้กี้ก็ทำทั้งหน้าเหมือนกันนะที่เนี้ยกี้ก็หลับไปเลย3 วัน ที่นี่น้องได้นอนด้วยใช่ไหมคะกี่วันเอ่ย
3 วัน
3 วันนะคะปังนะปังนะ
ของ 26ใช่จ้ะ บาง
ก็จะได้อยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาลนะคะ อ่ะลืมอันนี้อยากให้เน้นย้ำว่าที่อื่นอ่ะก็มีทำเกี่ยวกับกรามกับโหนกแก้ม เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วราคาถูกกว่านี้เยอะด้วย แล้วทำไมเราถึงแบบตัดสินใจมาทำที่นี่แบบกับราคาเท่านี้
ก็คือที่อื่นน่ะตัดคือดูรีวิวแล้วก็ศึกษาเยอะมากคือตัดแบบ ไม่ถึงเส้นประสาทอ่ะก็ต้องมาตัดซ้ำอีกรอบนึงก็คือเสียเงินก็คือเสียครั้งเดียวไปเลย
ใช่คุณหมอจะตัดชิดเส้นประสาทให้เลยนะคะ
ทำครั้งเดียวไปเลยตลอดชีวิตใช่ใช่ คือตัดไม่ใช่มาแก้อีกรอบนึงก็เสียเงินอีกรอบนึงแล้วก็เจ็บตัวอีก
อื
อืม
มก็เลยเลือกที่นี่เนาะ
ใช่ใช่มั่นใจคุณหมอมาก
เพราะว่าอะไรเห็นกระดูกที่ตัดออกมาจริงๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วเพื่อนๆก็คือแนะนำมาที่นี่ด้วยเพื่อนๆที่เคยทำงานกับคุณหมอที่โรงพยาบาลเก่าก็แนะนำมาที่นี่
อื ม
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะอ่ะคุณแม่เป็นไงบ้างเป็นห่วงไหมคะ
เฉยๆ
เฉยๆวันนี้คุณแม่มาเฝ้าด้วยนะคะ
จ้ะ ก็ให้มาตาลาน
คุณแม่ไม่น่าออกสื่อ
เวลาที่จะทำข้างบนข้างล่างอย่างเงี้ยน้องแบบว่ามาบอกเราก่อนนะให้เรามาเฝ้าไหม
คนเด็กได้บอกนะเพราะว่าเขา
ข้างล่างไม่ได้บอก
ไม่บอกเหรอแอบทำหรือว่าอะไร
แอบทำ
อ๋อ คุณแม่ห้ามร้องไห้นะวันเนี้ย <laughs> คือมีหลายหลายครั้งมากที่คุณแม่มาเฝ้าแล้วพอลูกเข้าห้องผ่าตัดคุณแม่จะแบบเป็นห่วงแล้วก็ร้องไห้แบบคิดไปนั่นนู่นนี่ลูกจะปลอดภัยหรือเปล่าคือทุกอย่างอ่ะคุณหมอเขาต้อง save ตัวเองอยู่แล้ว save ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำที่เนี้ยสวยแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ให้ดูหน้ากี้เป็นตัวอย่างได้เลยคือ กับคุณหมอทั้งหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นโหนกคิ้ว โหนกแก้มนะคะให้ดู โหนกแก้มเคยทำที่อื่นมาแล้วก็มาแก้ที่นี่กรามก็ทำใหม่วีไลน์ด้วยนะคะตอนนี้หน้าก็เข้าที่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนอะ ลงรูปยังแต่งรูปเยอะใช่ไหมเดี๋ยวนี้ลงรูปแล้วแต่งรูปน้อยกว่าเดิมเยอะมาก
ใส่แสงอย่างเดียว
<laughs> เพราะว่าหน้ามันเล็กลงแล้วจริงๆ
สวย
สวย
สวยไหมคะคุณแม่
สวยสวย
ขอบคุณค่ะ
ที่หมอนี่หมอว่าสวย
คุณแม่ไม่โกหกนะคะ ให้ดูห้องพักอีกทีนึงนะคะ ห้องพักเราก็สวยสดงดงามนะคะ นี่ พยาบาลก็จะอยู่ตรงนี้นะคะคอยดูแลคนไข้ตลอดเวลานะคะ ให้ดูทุกเคสเลยอย่างอาทิตย์เนี้ยใครอยากจองเข้ามาต้องจองล่วงหน้านะเพราะว่า คิวเริ่มแน่นแล้วคิวแน่นแล้วอย่างวันอังคารพวกเนี้ยก็ไม่ได้รับเพิ่มแล้วพฤหัสก็มีผ่าตัดหลายอย่างใช่ไหมคะน้องเนย
ใช่จ้า
เพราะฉะนั้นน่ะใครอยากรีบจองก็รีบจองเข้ามาเลยนะคะ บริการดีๆเป็นกันเองนะคะพยาบาลก็สวยสดงดงามนะคะ
โอ้ยทีก็ โอ้ย เบอร์
ว้าย
เบอร์มาก
นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น พยาบาลดูแลคนไข้นะคะที่เรากดเข้ามามันก็จะมาโชว์ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ก็จะมาโชว์ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ระบบมาตรฐานโรงพยาบาลทุกอย่างนะคะห้องพัก อันนี้ห้องพักยังไม่มีคนมาเข้านะคะอย่าง ห้องพักเราก็จะมี10ห้อง เดี๋ยวก่อนนะ5ห้อง10ห้องค่ะทั้งหมด ใครอยากทำก็ต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าเคสหนึ่งก็จะนอนวันหนึ่ง3วัน4วันอะไรอย่างเงี้ยใครอยากทำก็บุ๊กคิวเข้ามาเลยว่าเฮ้ยฉันจะมาทำนะก็จะได้ห้องใหญ่แบบเนี้ยอย่างเนี้ยน้องเขาบุ๊กคิวมาล่วงหน้าประมาณ
เดือนหนึ่ง
กี่เดือนนะคะ
เดือนหนึ่ง
1เดือนนะคะก็ได้ห้องพักห้องใหญ่เลย เนี่ยเพราะว่ามันจะมีห้องพักห้องเล็กด้วยสำหรับแบบว่าเคสแบบตกหล่นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะคะใครอยากแบบว่าได้ห้องใหญ่ก็บุ๊กคิวเข้ามาเลยมัดจำเข้ามาเข้าบัญชีคุณหมอนะคะ 20,000 ก็จะได้แบบว่า บุ๊กเคสให้นะคะได้ห้องใหญ่เลยนะคะ พี่ลี่ก็จะพา
ค่ะ
น้องน้องของคนไข้ไปซื้อของมานะ
พาไป on tour มาค่ะ
คะ
อ๋อ
พี่ลี่อนาคตอยากทำอะไรบ้างคะ
ทางหน้าค่ะอยากทำกับหมอกีชาติทางหน้า
พี่ลีก็ดูแลดีมากค่ะ
ดู ของพี่ลี่ก็โหนกคิ้วใหญ่เลย <laughs> เอาอีกแล้ว
แกง
ล่าสุดกูงงมากแรปอุปชลีนูแล้วแบบ โพสแบบนี่แปลงเพศตั้งแต่อายุ10
ไม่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  เฟซนี้ไม่แอป
อะไรนะ
แอปอีกเฟซหนึ่งมีสองเฟซ
กูแปลงเพศตั้งแต่อายุ18กูงงมากอีดอก
ไม่ก็โดนคนเมาไงเมาไม่เลิศก็เลยแบบว่าต้องเกี่ยวกาดนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ก็ประมาณว่าเป็นบทสนทนาของเพื่อนแล้วเพื่อนก็คุยกันว่าเออเนี่ยโชคดีเนาะแม่ทำแปลงเพศให้อะไรอย่างนี้
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วนางก็แบบอยากจะบัฟนางก็บอกว่า ไม่เห็นดีเลยหาเองภูมิน่าภูมิใจกว่า แล้วฉันผิดตรงไหนที่แม่ฉันแปลงเพศให้
อ๋อ
<laughs> เข้าใจปะ ฉันผิดตรงไหน ก็เลยนั่งคิดอยู่
พี่ลี่ก็เห็นหน้ากี้ตั้งแต่ตอนที่
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้วอะเนาะ
แล้วก็ตอนแก้ล่าสุดเมื่อก่อนหน้ากี้ก็กระดูกใหญ่ทั้งหน้าเลยเนาะพี่ลี่เนาะ
ใช่ใช่
มีแบบโหนกแก้มมีกรามมีวีไลน์อะไรเงี้ยใหญ่ทั้งหน้าเลย คือ เมื่อก่อนอะคนจะแอนตี้
อันนี้ไม่ต้องแช่เย็นนะคะกินในอุณหภูมิปกติ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บคอให้กินอุณหภูมิปกติแล้วน้องซื้ออะไรมาบ้างปะ
ซื้อแล้วก็ซื้อข้าวค่ะนี่สรุปไปเจอร้านข้าวร้านใหม่อยู่ข้างหลังเซเว่นกล่อง 60
หรอ เลิศ
และอร่อยกว่า
กอหนกคิ้ว 75,000 ค่ะหนูทักไปในแชทแล้วสนใจมากๆได้เลยค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาบ้วนปากนะคะคนไข้ยังแปรงฟันไม่ได้ช่วงแรกๆนะคะก็จะให้ น้ำยาบ้วนปากแบบนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวก่อนเข้าห้องผ่าตัดก็หนูก็บ้วนอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว เข้าไปหน้าห้องผ่าตัดเขาก็จะให้บ้วนปากอีกทีนึง น้ำยามันก็จะขมๆเพราะเราไม่ได้กินข้าวด้วยมันก็จะแบบ อ่ะบ้วนอันนี้ก็ได้ แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะให้น้องแล้วก็เจได้อะไรเฮ้ยไอ้น้ำผลไม้ไม่ได้ซื้อหรอกพี่ลี่เป็นกล่องๆ
ก็เป็นน้ำผลไม้อย่างที่น้ำมะพร้าวอย่างเดียวเลย
เอาเป็นกล่องเล็กๆก็ได้คราวหลังมันจะมีไอ้น้ำมะพร้าว 100% เอ้ยน้ำผลไม้
เออ
100% ที่เป็นกล่องเขียวกล่องส้มอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในห้องนะ ได้
นี่ เพราะว่าเจได้ไลท์บางทีคนไข้ก็ไม่อยากกินไง
เนาะ
ใช่ เดี๋ยวบ้วนปาก ก่อนเข้าห้องผ่าตัด
ข้าวที่ อ๋อโอเค
เป็นไงเซเว่นไกลไหมคะ เซเว่นไกลไหม โอเค
ใช่
ยังไงเป็นกำลังใจให้น้องจีด้าด้วยนะคะให้ออกมาสวยๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ add ไลน์กี้มาสอบถามได้เลย Line @npf6005f นะคะหรือว่า inbox เข้ามาก็ได้ในเฟซนะคะสวัสดีค่ะ